แล้วน้องเขาก็เลยขอที่600,000 600,000นะครับผมก็เลยเอาอย่างนี้ ผมให้600,000ผมฝากทำบุญ10,000นะครับถูกนะครับก็ผมไม่ต้องการให้ลูกค้าขายผิดราคา ไม่ได้อยากให้วงการพระเนี่ยเป็นเหมือนคนในสมัยก่อนที่เขาพูดกันว่าโอ้ยไปโดนเขา ต้มอะไรอย่างเงี้ยและก่อนจะรับชมคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่จะส่งพระมาขายผมนะครับให้ค้นหาจาก ID ที่ชื่อว่า @nn5566 ย้ำนะครับ @nn5566 ผมยินดีรับเช่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพระเกจิอาจารย์ ทุกๆสายทุกๆหลวงพ่อที่เล่นกันตามหลักสากลนิยมและพระบูชาด้วยครับ สวัสดีครับวันนี้เช่าพระกับผมหน่องรอดพิทักษ์เช่าพระสัญจรตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านพระเครื่องโหดมันฮานะครับ ก็นัดกับทางลูกค้าไว้วันนี้จะมีทั้งหมด2เคสนะครับที่ร้านพระเครื่องโหดมันฮา ก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับว่า EP นี้จะได้อะไรบ้างครับก็สำหรับ พี่ผู้หญิงท่านแรก ก็มาแล้วก็คาดกันไปคาดกันมาครับก็นัดกันไว้หลายครั้งแล้วแต่ว่าครั้งแรกที่ส่งมาให้ดูจะเป็นเหรียญ เสมา18เนื้อเงินนะครับแต่ว่าตอนนี้คือพระไม่อยู่แล้ว อันนี้ทั้งหมด4องค์นี้ก็คือที่พร้อมจะออกใช่ไหมฮะครับวันนี้พี่เขานำพระปิดตามาทั้งหมด3องค์นะครับก็จะมี
ที่ไม่ออกนะ
จัมโบ้2เนื้อใบลานนะครับแล้วมีนัทนะ เนื้อใบลาน1องค์แล้วก็มียันดวงเล็กนะครับ1องค์นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น เหรียญล้อแม็กนะครับ1องค์นะครับเดี๋ยวมาขอดูหน่อยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้รู้จักผมทางไหนครับเนี่ย
อืมใน F เป็น FC อยู่ค่ะตามตอนที่ใช่ค่ะทางช่อง
ทาง YouTube
YouTube
อ๋อ
ก็จะเห็นว่าพระแต่ละปีแต่ละปีราคาขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะใช่ค่ะ
ที่ผมอัปเดตนะครับครับ เผลอๆแป๊บเดียวนี้จะสิ้นปีอีกแล้ว
ใช่ค่ะเพราะก็
จริงๆ
เห็นดูอัปเดตราคาพระหลวงปู่โต๊ะแต่ละปีปีนี้ก็จะลงมาหน่อย
ลง เชื่อไหมเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ออกคลิปไปต้นปีอ่ะแล้วพระก็ลงมาเรื่อยๆแล้วผมก็จะพูดในคลิปเสมอว่า พระเนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีราคาลงมีคนอยากให้ผมอัปเดตมาตอนกลางปีด้วยแต่ผมกลัวว่าเดี๋ยวไปอัปเดตไปทีๆแล้วมันจะกลายเป็นแบบตกใจว่าราคาพระมันลงนู่นนั่นนี่เดี๋ยวคนจะนึกว่า
ถ้ามีเงินก็น่าเก็บไว้หมายถึงคนที่มีแต่ว่าส่วนมากพี่จะเก็บพระสวย
จริงๆจริงๆตอนเนี้ยใครมีเงินน่ะน่าเก็บเพราะว่าพระราคาลงแล้วเซียนพระนะครับเวลาพระจะขึ้นจะลงเนี่ย จริงๆเราเล่นกันตาม สภาวะ ปัจจุบันแล้วกันนะครับขึ้นก็เล่นกันตามขึ้นลงก็เล่นกันตามลงเราไม่ได้ช้อนเก็บกันไว้เยอะๆเพื่อปั่นราคาไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนั้นครับเดี๋ยวนี้เซียนพระมีเยอะแยะมากมาย อ่ะตอนนี้ก็ดูพระปิดตายันดวงเล็กอยู่นะครับเป็นเนื้อใบลานนะฮะ แท้ดูง่ายอันนี้มันก็จะมีจัมโบ้2 โอ้โหเสียดายมันลั่นเยอะเลยครับพี่โอ้โหรอบองค์เลยอ่ะ
แต่ข้างหลังมันไม่ได้ลั่นขาดนะ
นี่ นี่ถ้าแกะแตกเลยนะเนี่ย
ลั่นขอบ
เพราะว่าอย่างนี้ฮะ
อ๋อนานแล้ว
ไอตอนที่เวลาเราเอาพระไปเลี่ยมเนี่ย
ใช่
แล้วตัว
น่าจะเป็นจากการเลี่ยม
พลาสติกเวลาเขาเอาไปลนไฟอ่ะ
เวลาแกะเนี่ย
พลาสติกมันจะขยาย ด้วยธรรมชาติอ่ะพลาสติกเวลามันเจอความร้อนมันจะขยาย
องค์นี้ถ้าแกะก็กลัวแตกเหมือนกัน
พอมันขยายเสร็จ พอขยายเสร็จปั๊บเนี่ย แล้วพอพลาสติกเขาเย็นน่ะพลาสติกเขาก็จะหดตัว กลับเข้ามาพอหดตัวกลับเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะบีบพระแสดงว่าตอนที่เขา
บีบองค์พระ
เลี่ยมเนี่ยเขาอาจจะเผื่อพลาสติกเนี่ยน้อยไปนิดนึง ลั่นนี่ข้างหลังก็ลั่นนะ ข้างหลังลั่นแล้วด้วยพี่โอ้ลั่นมาถึงข้างบนเลยพี่
แต่เนื้อสวยนะองค์นั้นเสียดาย
โอ้ลั่นหมดเลย
ต้องเก็บไว้สำหรับคนไม่เป็นไรอันนั้นก็เอาไว้สำหรับคนที่เขา
ลั่นหมดเลย ครับ
อยากจะบูชา
ก็ขึ้นอยู่ที่ราคาพี่ถ้าพี่จะขายเนี่ยนะ ผมก็ซื้อได้แต่ว่า มันก็ต้อง มันขายยากนิดนึงเพราะว่านี่ถ้าแกะนี่น่าจะแตกหมดอะนี่ส่องกับไฟแล้วเห็นเลยครับว่าตรง ลามมาถึงตรงข้างหัวแล้วก็มาถึงตรงข้อมือเลยแกะแล้วแตกแน่ๆ อันนี้เป็นพระปิดตา
อะไรแต่พี่จะชอบเพราะว่า
นะท่านนะ
ตอนแรกเห็น
ใช่เสียดายเนื้อเสียดายผิว
เนื้อฉ่ำ
อันนี้เลี่ยมกันน้ำไหมครับเนี่ย
เริ่ม
หรือว่าเป็นตลับเฉยเป็นตลับ
เป็นตลับน่าจะเรียกกันน้ำ
กันน้ำไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะดูหน่อย โอ้ฝุ่นเรียบเลย กระเป๋านี่ฟุ้งขึ้นมาเลยฮะ
ค่ะใช่ ที่จะแขวน
อันนี้เป็นล้อแม็กนะครับนี่เป็นล้อแม็กนี่เดี๋ยวต้องดูว่า เท่าที่ดูน่าจะเป็นนวะนะ แต่ยังไงเดี๋ยวต้องขออนุญาตแกะดูโค้ดหน่อย เพราะว่า พระที่มีโค้ดยังไงมันต้องชี้ขาดที่ตัวโค้ด เสียดายอ่ะจัมโบ้นะ เสียดายมากผิวเขาดีมากเลยฉ่ำ อันนี้ราคาเท่าไหร่มากครับพี่ ยันดวงเล็กนะทันนะ
ความจริงอยากให้คุณหน่องลองเปิดดู
แล้วก็ เหรียญกลมกับไอ้ ล้อแม็ก เนี่ย4 องค์อันนี้มันค่อนข้างที่จะ
ไม่เป็นไรค่ะ
สวยนะแต่ว่าอันตรายหน่อย อันนี้เล่นกันอยู่แค่ประมาณ 20,000 กว่าบาท ตอนนี้นะ ก่อนหน้านี้เคยเล่นถึง 30,000 แต่ณตอนนี้ขายประมาณ 20,000
ราคาตอนนี้ขายขาดทุนหมดเลยเนาะ
กว่าบาทกันยันดวงเล็กตอนนี้ก็ซื้อขายกันอยู่แค่นั้นแหละครับลงมาพอสมควรครับ 25-30% เลย ส่วนนัทนะเนี่ยตัวพระเปล่าๆเนี่ยไม่เกี่ยวกับทองนะ อย่างพระเปล่าๆเนี่ยปัจจุบันก็เล่นอยู่ประมาณ 40,000 บวกลบ เมื่อวานลูกค้ามาจาก ภูเก็ตผมก็ไปเช่าที่ ดอนเมืองเอามาองค์หนึ่งเมื่อวานนี้
แล้วถ้าตลับมันนี่พี่เอาไปใส่พระรุ่นไหนได้มันถึงจะทน
ไม่น่าจะได้ครับเพราะว่าอันนี้เป็นตลับที่มันตรงรุ่นกับอันนี้ใส่ปลดหนี้ใส่เงินล้านไม่ได้เลยใหญ่ไป
อ่า
นะธนะเนี่ยด้วยองค์พระเขาจะใหญ่กว่าพระรุ่นอื่นอยู่แล้ว
ไม่น่าจะสั่งทำมา
เดี๋ยวผมชั่งให้ว่าประมาณกี่กรัม 12.2 กรัม ก็ประมาณ3 สลึงได้ไหม3 สลึงก็กว่า ครับ ส่วนอันนี้ตัวพระเนี่ยก็เล่นกันอยู่แค่หลักพันเพราะว่ามันเป็น4อีก ถึงจะเป็น5อีกก็หลักพันตอนนี้คือ พระย่อยๆ
แต่สภาพมันสวยมากนะ
อันนี้ก็ยัง ไม่ปกติจะต้องมีผิวไฟแดงกว่านี้ครับ จะต้องแดงกว่านี้ ส่วนอันเนี้ยถ้าเป็นนวะเนี่ย ตัวพระก็เล่นกันอยู่ประมาณ15,000บวกลบถ้าเป็นขาลงหินก็เล่นกันอยู่ประมาณ 8,000 บวกลบ
อันนี้น่าจะเป็นนวะป่ะ
เนี่ย อาจจะต้องแกะดูครับเพราะว่านวะเนี่ยโค้ดก็จะอยู่ตรงนี้
อันนั้นน่าจะ
ถ้าขาลงหินจะอยู่ตรงนี้
อืม
อันนี้ก็ต้องแกะดูทีนี้ต้องแล้วแต่พี่แล้วล่ะว่า ลองดูว่าราคาเนี่ยมัน อันนี้ก็
ว่ามันน้อยไป
ซื้อก็20,000 ต้นๆประมาณผมซื้อได้ประมาณ23 22 23ประมาณเนี้ย ขายกันอยู่ประมาณ26 27นั้นตอนนี้นะยันดวงเล็กเนี่ยราคาประมาณนั้นจริงๆ
องค์นี้ก็เนื้อสวยนะ
ครับก็อาจจะมีตรงนิ้วเท้านิดนึงที่อาจจะติดชัดเป็นน้อยไปนิดนึงแต่ราคาตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ กลายเป็นว่าตอนนี้ราคามันค่อนข้างที่จะไม่กระเตื้องเลย อันนี้ก็ซื้อได้ประมาณสัก60,000บวกนิดหน่อย60,000บวกนิดหน่อย
ยันนะ
ครับ60,000 65,000เนี่ยอยู่เลทประมาณเนี้ย อันนี้ก็20,000โผล่นิดหน่อยอันนี้ก็ซื้ออยู่ประมาณ10,000บวกลบ เพราะว่าพระนี่เล่นกันแค่ตอนนี้ถอยลงมาเหลือแค่องค์ละประมาณสัก 5-6 พัน
ที่มีเปล่าๆอยู่สองสามอัน
อ๋อถ้าเป็น
ไม่ได้ทำ
บล็อก 4E อย่างเงี้ยก็เล่นกันอยู่ประมาณนัก
ดูตรงไหนอะบล็อกสี่กับบล็อกพี่จะได้ไปดูที่บ้านว่ามันบล็อกไหน
อ๋อ ก็คือตรงคำว่าวิริยะเนี่ยครับ วิริยะกิตติเนี่ย
อ๋อ
กออีตอกิตเนี่ย
เข้าใจละ มันจะมีสี่กับห้า
มันจะมีกิตมันจะไปกิกิติติกิติตินี่คือสามอันเรียงกันแต่ถ้ากิตตินี่ก็คือมีสระอีแค่2ตัว แล้วบวกกับวิริก็เลยกลายเป็น4กับ5ไปเลย อืม อันนี้นะถ้าจะปล่อยก็ผมก็รับแค่
ไม่เพราะว่าคนซื้อได้ไม่สูงพี่ก็เลยจะไม่ปล่อยอันนี้พี่ว่าเอาไว้พุทธคุณอยู่เพราะพี่ว่างามอ่ะ
ไม่กี่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ให้ลูกให้หลานห้อยดีกว่าครับ
จริงนะเพราะว่าถ้าไม่ติดว่าลานหรืออะไรนะ
เสียดายพระ ถ้าไม่ลานองค์เนี้ยหลักองค์เนี้ยผมซื้อหกหลักแน่นอน
ฉ่ำ ฉ่ำแล้วก็สีมันสวยติดเสือหน่อย
เนี่ยถ้าไม่ติดเนี่ยอย่างเงี้ยผมซื้อหกหลักแน่นอนหลักพี่เปิดมา100,000เนี่ยผมซื้อเลย เพราะว่าถือว่าผิวสวย
ๆอืม
เสียดายมากเลยเป็นพระปิดตา
ตอนแรกสวยนะพี่ก็ไม่ได้ดู
จัมโบ้ เนื้อใบลานครับปรากฏว่าเลี่ยมพลาสติกแล้วก็พลาสติกเวลาหดตัวก็ลั่นขอบรอบหมดเลย
แต่ พี่ใส่
ก็ราคาพระอย่างที่บอกตอนนี้
ราคามันลงเยอะเนาะบอกมาพี่เลยไม่รู้จะไปไม่เป็นเลย
ค่อนข้างใช่ ใช่ครับใช่ใช่ ก็ราคา ลงพอสมควรอย่างที่บอกว่า ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เศรษฐกิจด้วยแหละ
ถ้าอย่างนี้ไหนๆมาละวันนี้เดี๋ยวพี่เปิดสององค์นี้ก่อนเนี่ย
ครับ ได้ครับได้อันนี้องค์เก่าใช่ไหม
ให้พี่เท่าไหร่ ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้องค์ที่หยิบให้ดูอีกใหม่
ใช่ใช่ใช่
อืม
อันนี้มันเลี่ยมทองอยู่แล้วไงพี่คิดว่าอย่างเงี้ยให้ลูกได้อะไรอย่างเงี้ยไง
อ่า อ๋อครับครับ
แต่เขาจะเลือกแต่เขาว่าคอเรามีอยู่คอเดียวมันจะใส่ได้กี่องค์อ่ะพี่คิดแค่นี้ไงตอนเนี้ย
เออครับ
แต่ว่า
เอออันเนี้ยนิ้วจะเต็มกว่านี้ด้วยนะหมายถึงว่านิ้วเท้าอ่ะอันเนี้ย
ถามแล้วกัน อันองค์ไหนสวยกว่าพี่จะได้เก็บ
เออถ้าถามสวยกว่าเหรอ
แต่พี่ว่าองค์นี้ก็สวยนะ
องค์นี้สวยกว่านะ
เหรอคะ
ผมว่าเรียบร้อยกว่า
อืม
เรียบร้อยกว่า
มันความจริงมันมีอีกสองสามองค์ที่ไม่ได้เลือก
มี เสน่ห์กว่าองค์เนี้ย พี่ลองดูก็ได้ครับว่าองค์ไหนจะออกราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะได้ลองดูว่าผมไหวไหม
เนี่ย สมมติถ้าพี่ปล่อยอันคู่นี้ก่อน
อ่ะ ครับครับ
คู่นี้ก่อนเพราะอันนี้ไม่ไหวอ่ะอันนี้ราคามัน
อ่ะพี่ลองดูพี่ ลองดูว่าอันนี้พี่จะขายเท่าไหร่อันนี้ขายเท่าไหร่อันนี้ขายเท่าไหร่อ่ะลองดูก็ได้ครับ ลองดูลองเสนอดูก็ได้ครับอันไหนไหวก็โอเคเอา
อันนี้ที่คุณหน่องบอกเท่าไหร่นะ
เอออันนี้รวมทองเนี่ยน่าจะประมาณสัก65บวกลบ
อืม พี่รับมาเป็นแสนเลยเหรอ
โอ้โหถ้าเป็นแสนไม่ได้
อืม
เอ
แต่อันเนี้ยพระแบบเก็บนานอันนี้พระมี
อ คือถ้าเป็นแสนถ้าเป็นหลักแสนเนี่ยนาธนะจะต้องเป็นเนื้อเกสรแหละ
อืม
เนื้อใบลานเนี่ยหาแตะแสนเนี่ยค่อนข้างจะยากค่อนข้างจะยาก
อันนี้ อันนี้ก็ต้องแกะอันนี้ถ้าสมมติถ้าแกะราคาเท่าไหร่
อันนี้ก็คือ
ถ้าต้องแกะ พี่จะได้นั่นจะได้ให้แกะ
อืม อันนี้ซื้อได้ประมาณสัก20,000 22,000 ประมาณนี้ประมาณนี้22กตีพระประมาณหมื่นกว่าบาททองก็หลักพัน
ลำทองอะนะ
คือช่วงนี้ราคาพระไม่ค่อยดีนะครับ
เหมือนลงมาเยอะเลยนะ
เศรษฐกิจใช่ตามเศรษฐกิจเลย
ฟังแล้วจะเป็นลม
สำหรับพระสององค์ที่ ดูอยู่นะครับก็คือเป็นพระปิดตายันต์ดวงเล็ก กับเหรียญ กลมกลางซีอีนะครับส่วนเป็นพระปิดตาจัมโบ้กับนาธนะตลับทองเนี่ยพี่เขาราคายังไม่ได้เขาก็เลยเอาคืนไปนะครับแล้วก็เมื่อกี้เขาให้ดูมีมหาเสน่ห์เนื้อยุคต้นกับเนื้อน้ำมันนะครับก็มีการให้ราคากับพี่เขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ2องค์นี้คือผมก็ประเมินไว้ 30,000 กว่าบาทนะครับประมาณ 30,000 ต้นๆนะครับพี่เขาก็ขอว่า 35,000 ได้ไหมผมก็ตอบไปต่อมาก็จบกันที่ 34,000 นะครับเนื่องจากว่าราคาพระช่วงนี้ไม่ค่อยดีครับพี่เขาก็บอกว่า อันนี้คือเก่าเก็บก็เลยขายได้ส่วนองค์ที่ พี่เขาคืนไปก็คือเป็นพระที่อาจจะต้นทุนสูงสักนิดนึงครับพี่เขาก็เลยยัง ไม่ตัดสินใจที่จะขายก็ไม่เป็นไรนะครับก็วันนี้ได้2องค์ครับสำหรับเจ้าแรกครับเดี๋ยวติดตาม เจ้าที่2นะครับนัดไว้ประมาณบ่าย 3 โมงว่าจะเป็นพระอะไรครับ โอเคอ่ะตอนนี้ลูกค้าท่านที่2ก็เดินทางมาที่ร้านแล้วนะครับอันนี้ดูผมจากคลิปแน่เลย
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็เลย ไปดูคลิปไหนอะ คลิปอัปเดตราคาหรือว่าคลิปกระหนกข้างที่แบบมีแต่กระหนกข้างอย่างเดียว
คลิปที่ราคาดีๆอ่ะนั่นแหละ
ราคา
อ๋อคลิปราคาใช่ไหมแต่ตอนนี้ต้องบอกก่อนนะก่อนจะดูพระเนี่ยราคาเนี่ย เศรษฐกิจตอนนี้ไม่ดีเลยเมื่อกี้เนี่ยพี่ท่านแรกเนี่ย
อ่า ครับ
ก็มาประมาณ 7-8 องค์เนี่ยได้ซื้อแค่2องค์เอง
อืม
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็เอากลับไปเพราะว่ามันราคาไม่ได้เราก็โอเคครับเราก็เข้าใจเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ดีนะครับอ่ะอันนี้ที่ดูมาแล้วก็คือเป็นพระปิดตากนกข้าง คือที่ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมในใบเนี่ย ปกติเนี่ยเขาจะต้องระบุ
อืม
เลยว่าปกตินะครับเนี่ยเขาจะระบุว่าพระปิดตากนกข้างเนี่ย เป็น ทองคำเงิน อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทองคำคู่หรือว่า กนกข้างเงินคู่แต่อันนี้ก็ไม่ระบุแปลกมาก
นี่อาจจะแบบนาน
นานมากใช่ตั้งแต่ตั้งโฮเสงเนี่ย
อันนั้นอาจจะยังแบบไม่ได้ระบุอะไรกันขนาดตอนสมัยก่อนไม่รู้
เออ
ใช่
ก็ไม่
ก็มีอย่างเงี้ยหลายอัน
แล้วอันนี้ที่มาที่ไปของพระองค์นี้ได้มายังไงครับเนี่ย
อ๋อเขาของที่บ้านค่ะ
ของที่บ้านใช่ไหม
ใช่ เก็บมานานแล้วนี่ไง
แล้วนอกจากที่บ้านมีองค์นี้ก็ไม่มีองค์อื่นอีกเหรอหรือมีองค์นี้องค์เดียวเลย
ก็มีนิดหน่อย
อาจจะมีหลวงปู่โต๊ะอีกใช่ไหมแล้วมีหลวงพ่ออื่นด้วยไหม
ก็มีนิดนิดหน่อยแต่ว่าลองมาดูก่อนว่า
หลวงพ่ออื่นก็รับนะ อ๋อลองมาดูก่อนว่าให้ราคาดีไหม
ใช่
ถ้าไม่ให้ไม่ดีเดี๋ยวไปที่อื่น
เผื่อพี่
ไม่ก็ สบายสบายครับ
ครับ ขออนุญาตแกะหลับ อันนี้จะเป็นพระปิดตากนกข้างนะครับแต่ว่าน้องเขาตอนแรกเขา ดูว่าเป็นตะกรุดทองคำ2ดอกแต่ว่าส่วนตัวผมเองผมมองว่าอีกดอกหนึ่งเนี่ยมันคล้ำซึ่งโอ้โห ซึ่งพอมันคล้ำปุ๊บเนี่ยมันโอกาสจะเป็น โอ้ คืออันเนี้ยตลับเนี่ย
อืม
ให้ความรู้นิดนึงคือปกติมันจะมียางรอง
ค่ะ
อ่า
เป็นสีออกส้มๆชมพูชมพูทีเนี้ยในสมัยนู้นน่ะคิดว่าเนี่ยเขาน่าจะ
อืม
ทำแล้วมันพอดีกับพระพอดีเลย ทีเนี้ยใส่อย่างเงี้ยอันตรายครับเวลาเราเอาเข้าเอาออกเนี่ย เหมือนกับแบบไอ้ฟองน้ำที่ว่ามันจะเป็นกันชน
ค่ะ
อ่าครับ
ไม่ให้ตัวเนื้อพระไปเสียดสีกับทอง
อ๋อจริงๆคุณพ่อเขาใส่มาแหละแต่ว่า <laughs> พอดีแกะมาถ่ายรูป
อ๋อ แสดงว่าบางมากเลยดิ
ใช่บางมาก
บางบางจ่อยเลยใช่ไหม
แล้วก็มีพลาสติกด้วยครับมีพลาสติก
อ๋อ เพราะว่ามันอาจจะเนี่ยเห็นมีเศษพลาสติกแสดงว่ามันอาจจะ
คือแกะออกไปก็ไม่ได้ใส่เพราะกลัวจะแน่นเกิน
อ๋อ โอเคโอเคผมนึกว่ามีเป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนะครับ
ครับ
อืม ส่วนตัวผมมองว่าเป็นทองคำเงิน ตรงนี้ทองคำตรงนี้เงินเดี๋ยวมีทริคให้ดูว่ามันเพราะอะไร
ครับ
นะครับเดี๋ยวขอดูพระก่อน
ตอนแรกเข้ามานึกว่ามาผิดร้านเพราะว่าดูหน้าเด็กกว่าในคลิป
โอ้ขอบคุณมาก
<laughs> หน้าใสนึกว่า <laughs> วัยรุ่นที่ไหน
เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูครับในหนังสือคือข้อดีของการมาหาผมที่ร้านเนี่ย ข้อดีคือเวลาเราเกิด อะไรที่มัน คลุมเครือหรือมันไม่ชัดเจนอ่ะผมจะมีข้อมูลให้เช่นจากในหนังสือที่ผมอ้างอิงให้กับในพระเก่าๆที่อยู่ในโทรศัพท์เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเพราะว่าบางทีเราเข้าใจว่าหนึ่งอ่ะลูกค้าเนี่ย ไม่ต้องการขายผิดราคาเอาอย่างนี้ดีกว่าในยุคปัจจุบันนะในยุคปัจจุบันที่มันมีโซเชียลถ้าใครเห็นผมอัปเดตราคานะครับก็จะรู้ว่าวัตถุประสงค์ผมเนี่ยผมไม่ต้องการให้ลูกค้าขายผิดราคา
ครับ
ไม่ได้อยากให้วงการพระเนี่ยเป็นเหมือนคนในสมัยก่อนที่เขาพูดกันว่าโอ้ยไปโดนเขา ต้มอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นถ้าสมมุติว่าเป็นพระที่มันดูคลุมเครืออะไรอย่างเงี้ยลูกค้ามองว่าเป็นตะกรุดทองคำ2ดอก ผมมองว่าเป็นตะกรุดทองคำเงินซึ่งแน่นอนราคามันต่างกันครึ่ง
อืมอืม
จากหลายๆแสนกระโดดไปเป็นล้านกว่าบาทเงี้ยมันหายไป
อืม
เยอะอ่ะเพราะนั้นข้อมูลที่เราจะให้มันก็เลยจะเป็นข้อมูลที่ มันชี้วัดได้ว่าที่มาที่ไปมันคืออะไรนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอดูพระรายละเอียดก่อน อันนี้เรายังไม่ต้องคุยราคาเรื่ององค์นี้นะเอาแค่ว่าเดี๋ยวจะชี้ให้เห็นก่อนว่าทองคำเงินกับเงินคู่เนี่ยมันต่างกันตรงไหน
ค่ะ
โอเคครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาต พอดไว้ก่อน อ่ะก็ ตัวเงินน่ะตัวเงินน่ะในตะกรุดเงินน่ะของหลวงปู่โต๊ะที่ เอามาใส่ในพระปิดตาเนี่ยมันไม่ใช่เงินแท้ มันไม่ใช่เงิน 100% ดีกว่ามันเป็นเงินที่ผสมกับพวกสังกะสี พวก แร่ธาตุที่มันมีสีคล้ายๆกับเงินนั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นเงินแปะตังความเป็นเนื้อเงินมันจะน้อยเปอร์เซ็นต์มันน้อยเพื่ออะไรเพื่อ save ต้นทุน วัตถุประสงค์อย่างเดียวคือ save ต้นทุนแล้วมันอาจจะอ่อนตัวและนิ่มตัวมากกว่าเนื้อเงินเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเนื้อเงินจริงๆเวลาไปใส่ในพระผงเนี่ย อาจจะแตกความรู้สึกผมนะแต่ถ้าเป็นเงินแตะตั้งเนี่ยแค่เราเอามือบีบบี้เนี่ยแบนเลยคล้ายๆสังกะสีเลยมันจะ เหมือนปีเนียมอะไรประมาณนี้เหมือนปีเนียมเหมือนสังกะสีเหมือนกับ เนื้อเงินผสมกันเพราะนั้นไอ้ โลหะอันเนี้ยมันเลยมีการเปลี่ยนสีได้ง่ายขึ้นด้วย มันแล้วสีนี่มาจากอะไรก็อย่างที่บอกว่ามันมาจากความชื้นในอากาศหรือแม้กระทั่งเนี่ยอย่างพระเนี่ยใส่ตลับไว้เนี่ย ก็ถ้าห้อยคอเนี่ย แล้วไม่ได้เลี่ยมกันน้ำอย่างนี้ครับไอเหงื่อคนเราเนี่ยเขาเข้าได้ทุกทิศทุกทางแล้วไอเหงื่อไม่ได้หมายความว่า คนนี้แบบเหงื่อเข้าเป็นน้ำเลยไม่ใช่นะแค่เราเอาพระเนี่ยห้อยคอไปอ่ะแล้วเวลาไอร่างกายเรามันมีไอเหงื่อไอความร้อนจากตัวเราเองอ่ะแล้วอยู่ในเสื้อเนี่ยบางทีก็มันก็ซึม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 เข้าไปสีพวกนี้มันก็เลยเปลี่ยนเป็นคล้ำได้เป็นคล้ำได้แล้วก็บางที ตรงที่เราเห็นว่าเป็นเนื้อออกเหลืองๆบ้างเนี่ยบางทีมันอาจจะมาจากการที่ตัวโลหะของเขาเองเนี่ยถ้าภาษาเซียนพระเขาเรียกว่าในตะกรุดเนี่ยมันมีไอ้โทษทีในเนื้อเงินเนี่ยมันมี เขาเรียกน้ำทอง เป็นขั้นตอนในการผลิต เขาอะเวลาส่องไปมันก็เลยมีเป็นเหลืองๆบ้างอย่างเวลาพระเหรียญอะพระเหรียญกลมพระเหรียญที่ห้อยคออะเนื้อเงินอะบางทีมีกับเหลืองๆขึ้นซึ่งมันเป็นธรรมชาตินะอย่างเงี้ยแพงเลยเพราะอะไรมันต้องบ่มการเวลาบวกกับเรื่องของความร้อนความชื้นที่มันได้เวลาเหมาะเจาะพอดีจนผิวเขาเนี่ยมีความเป็นน้ำทองขึ้นมา สีเหลืองแบบนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นไปได้เหมือนกันครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่อธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับก็ทีนี้ มาถึงคำถามแล้วว่าแล้วอย่างเงี้ยขายไหม <laughs> ขายเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ใช่ทองคำกู้แน่นอน ไม่ใช่ทองคำกู้แน่นอน มองด้วยตาเปล่านี่ชัดเจนหรือถ้าต้องการความชัดเจนให้มันมากกว่านี้อีกก็มีวิธีหนึ่งไปร้านเอ็กซเรย์ เอาแบบ final เลยนะเฮ้ยพี่ผมก็ยังคาใจอยู่นะเพราะนั้นไปร้านเอ็กซเรย์ด้วยกัน เอ็กซเรย์มาเราจะเห็นเลยว่าตะกรุดทองคำเนี่ยมันจะสั้น ตะกรุดเงินน่ะมันจะยาวอย่างที่บอกว่าเขาก็ save ต้นทุนไม่จำเป็นต้องยาวเท่ากันเอาแค่ว่าโผล่มาหน่อยเดียวก็โอเคละ อันเนี้ยหรืออันที่สองก็คือไปจี้หาโลหะเลย ซึ่งก็จี้ได้นะครับเพราะว่าจะมีเครื่องเลเซอร์จี้
ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่คุณลูกค้าเลยว่าลูกค้าต้องการแบบไหน
เอ้ยจากถาม process ไอ้พวกจี้เอ็กซเรย์นี่มันมีพูดถึงว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะแค่ไหน
ไม่เยอะครับอย่างเอ็กซเรย์300 300-400จี้ก็แค่จุดละ50 บาท40 บาทเท่านั้นเองไม่ได้แพงเพราะว่า ร้านที่เขาเป็นเลเซอร์จี้โลหะเนี่ย เครื่องเขาเนี่ย ไม่ได้ต้องการที่จะมาจี้พระหรอก เราแค่ไป adapt จริงๆเขาต้องการจี้เวลาคนเอาทองขายนี่แหละ เพราะว่าทองอย่างที่เป็นกระแสอยู่เนี่ย ไอ้เครื่องนั้นจี้มันก็รู้แล้วว่าทอง965หรือว่าทอง80ทอง70วัตถุประสงค์ไอ้เครื่องตัวเนี้ยร้านทองเขาซื้อมาเพื่อ ธุรกิจของเขาแต่เราแค่ว่าเอ้ย มันมี ลูกค้าอยากรู้เราก็เอาไปดูและอย่างผมเวลาผมซื้อพระทองคำอ่ะ ผมซื้อพระทองคำเช่นยอดขุนพลทองคำแม็กทองคำเหรียญหลวงปู่โต๊ะเนื้อทองคำหรือหลวงพ่ออื่นน่ะผมอ่ะชอบศึกษาตรงที่ว่า รุ่นเนี้ยเขาจะใช้ทองประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ พอแล้วถ้าสมมติ องค์เนี้ย จี้มาเป็น85แสดงรุ่นเนี้ยขององค์อื่นเนี่ยก็ต้อง85เผื่อมีใครเอามาขายเราแล้วไปจี้แล้วได้70เนี่ย พระเนี่ยโอกาสจะไม่แท้เป็นสูงมากเลย การจี้เนี่ยวัตถุประสงค์ของเซียนพระเนี่ยคือจี้เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลไว้เพราะปัจจุบันเนี่ยการทำลอกเลียนแบบการทำเก๊มันเยอะมาก หรือแม้กระทั่งผมยังชอบศึกษาด้วยซ้ำว่าอ๋อวัดประดู่นะ มาตรฐานนะประมาณ 85-90% แล้วลองดูวัดอื่นสิในยุคเดียวกันวัดอื่นอาจจะ 80-85% แล้วก็อ๋อแสดงว่าโรงงานทำคนละโรงงานวัดคนละวัดก็มีโอกาสที่เนื้อทองคำ ค่าทองก็แตกต่างกันก็เป็นไปได้เหมือนกันอันนี้แล้วแต่ลูกค้าถ้าลูกค้าจะไปวันนี้เดี๋ยวพาไป แต่ต้องถามก่อนว่าแล้วจริงๆตั้งใจจะขายหรือตั้งใจแค่พิสูจน์ว่ามันใช่ไหมไม่ใช่
จริงๆก็ตั้งใจจะขายแหละแต่ว่าก็แอบผิดหวังนิดหน่อย <laughs> แอบลุ้นนิดหน่อยว่ามันจะแบบเอ๊ะมันจะไปใกล้จุดนั้นแต่ว่า
<laughs>
แต่ texture หรือผลึกมันก็ดูต่างกัน
ใช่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 ครับ
รู้สึกเหมือนกันว่ามัน
ก็ต้องถามคุณลูกค้าดูว่าลูกค้าต้องการจะ ปล่อยเท่าไหร่ผมเชื่อว่าลูกค้าทำการบ้านมาแล้ว ทำการบ้านครับทำการบ้านหมายว่าก็ศึกษาก็ดูมาจากในหลายๆที่ด้วยของผมด้วยอะไรด้วยแล้วผมว่าลูกค้าน่าจะ รู้แหละว่าน่าจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ ครับก็หลังจากที่นั่งดูพระกันมาประมาณสัก10 นาทีเนี่ยครับก็ ทางลูกค้าก็เข้าใจตรงกับผมแล้วว่าเป็น ทองคำคู่กับเงินเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ด้านข้างเนี่ย นะครับตรงขอบด้านข้างเนี่ยข้างหนึ่งเป็นเงินก็คือดำดำปีเลยอีกข้างก็จะเป็นทองที่สุกอยู่นะครับแล้วก็ใส่ตลับทองมาซึ่ง ตลับเนี่ยจะฟิตกับองค์พระมากๆเลยแล้วก็ไม่ได้มียางรองนะครับมีก็มีแต่บางจ้อยเลยอะแล้วก็ พระก็จะเหมือนกับแบบตรงองค์พระก็จะมีรอยขีดขูดบ้างอันนี้คือเป็นพระของคุณพ่อถูกไหม
ค่ะใช่
เป็นพระของมรดกที่บ้านแล้วก็เห็นบอกตั้งใจจะเอาเงินไปทำบุญที่ไหนนะ
ที่หนองคายค่ะ
เป็นวัดวัดหนึ่งนะใช้คำนี้เลยกัน
ใช่ที่ใช้สร้างพระเจดีย์ร่วมกับที่ลาว
เป็นทางฝั่งไทยกับลาวร่วมมือกัน
สร้างพระเจดีย์
ริมโขงเลยเหรอ
ริม
ริมโขงเลยใช่ไหม
เป็นแม่น้ำสายแยกที่จะมีโขงแล้วเขาก็มีแยกมานิดนึงอะค่ะวัดก็จะอยู่ริมเหมือนสามเหลี่ยม
อ๋อ เอาแสดงว่ายืนอยู่ตรงวัดนี่มองเห็นทัศนียภาพของลาว เลย
เห็นเห็นปะต้องเดินไป
ต้นไม้มันสูงเหมือนกันครับน่าจะ
เหมือนจะเห็นไม่เห็นไม่แน่ใจ
ครับ
แต่อยู่ละแวกนั้น
ไม่รู้ว่าที่ฝั่งที่เห็นใช่เราหรือ
แล้วก็น้องบอกว่าจริงๆเนี่ย รับพระองค์นี้จากตอนที่เป็นคุณพ่อเพิ่งเสียนะครับคุณพ่อเพิ่งเสียแล้วก็รับพระมาเนี่ยพร้อมกับมีใบประกาศด้วย ไม่เป็นไรแบบเดี๋ยวให้เขาคาดชื่อเอาพร้อมกับมีใบประกาศด้วยและที่สำคัญคือในใบประกาศเขาไม่ได้มีระบุว่าเป็นรุ่นอะไรน้องก็ยังเข้าใจว่าก็เป็นพระปิดตากนกข้างธรรมดาเลย คืออาจจะไม่มีตะกรุดด้วยซ้ำนะน้องเขาบอกนะแต่ว่าคือเรามองด้วยตาเปล่าอ่ะเราเห็นอยู่ทุกวันเราเห็นเรารู้อยู่แล้วว่ามีตะกรุดน้องก็เลย ไปเจอผมใน YouTube
ใช่
แล้วบอกละเอียดเลยว่ารุ่นนี้มีสร้างอะไรยังไงบ้างแล้วแม้กระทั่งบอกราคาด้วย น้องก็เลยมองว่าโอ้โห ทุกอย่างมันเปิดโล่งมากเลยที่แบบว่า จากเป็นพระที่มองว่าไม่มีตะกรุดตอนนี้แบบมองว่ามันน่าจะเป็นทองคำคู่ด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้ครับน้องก็เลยมาหาที่ร้านแล้วครับเราก็นั่งคุยกันแล้ว ผมเองอ่ะก็ดันบอกไว้ในคลิปแล้วประกาศรับเช่าด้วยสวยๆผมเช่า 800,000 ณตอนนั้นนะครับณตอนเมื่อตอนต้นปี67มาประมาณมกราแล้วหลังจากมกราผมก็บอกมาทุกคลิปเลยว่าพระตอนนี้เศรษฐกิจกำลังดาวมาน้องเขาเลยถามว่าแล้วผมจะรับเช่าเท่าไหร่ผมก็เลย ยื่นข้อเสนอไป 560,000 นะครับ 560,000 เพราะว่าไม่ได้กดเครื่องคิดเลขรอไว้นะไม่ได้กดนะเพราะไม่รู้ว่าน้องเขาจะขายเท่าไหร่ด้วยซ้ำแต่เราประเมินจากสิ่งที่เราเคย 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการซื้อขายรุ่นนี้บ้างเราก็เราซื้อเท่านี้เราขายเท่านั้นเราซื้อเท่านั้นเราขายเท่านี้มันก็มีความเป็นไปได้นะครับแล้วน้องเขาก็เลยขอที่ 600,000 600,000 นะครับผมก็เลยเอาอย่างนี้ ผมให้ 600,000 ผมฝากทำบุญ 10,000 ถูกนะครับก็น้องเขาตั้งใจดีวันนี้เป็นวัน50วันคุณพ่อที่เสียไปนะครับเมื่อเช้าเพิ่งไปทำบุญมาครับก็อนุโมทนาด้วยนะครับขอให้ ทำบุญให้กับคุณพ่อได้ สมตั้งใจนะครับสาธุครับสำหรับกนกข้างทองคำเงินนะครับก็จบไปที่ 610,000 บาทอ่ะ 600,000 ถ้วนอีก1 บาทถือว่าฝากน้องก็ทำบุญแล้วกันเดี๋ยว 10,000 ผมฝากเป็นเงินสดมา
อ๋อได้
แล้วไปหย่อนตู้ให้ผมหน่อย
เดี๋ยวเป็น เดี๋ยวเอาใบโมมาให้
อ๋อ
ส่งมาให้
ได้ครับได้ครับได้ครับโอเค
จะได้เป็นชื่อพี่
ได้ครับโอเคครับก็เดี๋ยวเจอกัน EP ถัดไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ EP ถัดไปเจอกันที่ไหนก็ติดตามด้วย วันนี้สวัสดีครับ